สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Zenless Zone Zero ในคลิป Profile Agent นะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นโปรไฟล์ของ Anby แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม Anby demara เกิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เพศหญิง สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร คอมเมนต์จากสองพี่น้องเฟทอนที่มีต่อตัว Anby โดยเบลแสดงความคิดเห็นไว้ว่า Anby นั้นชอบมาเช่าหนังจากที่ร้านวิดีโอบ่อยๆ แถมทุกครั้งยังเอามาคืนเร็วมากอีกด้วย ดูท่าเธอจะดูหนังเยอะมากเลยล่ะ และเธอยังถามกับไวส์ว่า ในฐานะผู้จัดการร้านวิดีโอแล้ว ถ้าดูหนังน้อยกว่าลูกค้า แบบนั้นจะต้องเสียหน้ามากแน่ๆ โดยไวส์มีความคิดเห็นต่อ Anby ว่า ถ้าให้เขาพูดตรงๆ สิ่งที่เขาติดใจที่สุดคือเพลย์ลิสต์ของ Anby เพราะว่าเธอนั้นใส่หูฟังอยู่ตลอดเวลา เขาจึงอยากรู้ว่าตัว Anby นั้นฟังอะไรอยู่กันแน่ Anby นั้นเป็นพนักงานคนแรกของ Gentle House หรือก็คือกลุ่มที่เรารู้จักกันในชื่อ Cunning Hares นั่นเอง เนื่องมาจากในอดีตเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งที่ซากปรักหักพังในเมืองเก่า และตัวของ Anby นั้นก็ถูกนิโคช่วยเอาไว้ และพามาที่กลุ่มของเธอ เพราะนิโคนั้นเห็นถึงพลังการต่อสู้อันแข็งแกร่งของตัว Anby แต่นิโคก็ออกมาแก้ต่างเรื่องนี้ว่าที่เธอรับ Anby เข้ามานั้น ไม่ใช่เพราะเห็นถึงความแข็งแกร่งของ Anby แต่เพราะว่าตัวนิโคนั้นเป็นคนดีมากต่างหาก โดยในข้อมูลผู้อาศัยของ New Eridu Anby เธอจะใช้ชื่อว่า anby demara ซึ่งนามสกุลเดมาร่านั้นก็เหมือนกับนิโค แต่ไม่ใช่ว่าเพราะว่าทั้งสองคนเป็นญาติหรือว่าพี่น้องกัน โดยสาเหตุที่ Anby ใช้ชื่อนี้ เพราะว่านิโคนั้นเป็นคนพาเธอมานั่นเอง และหากเราวิเคราะห์จากพฤติกรรมประจำวันของ Anby ที่ดูสุขุมเยือกเย็น และยังเชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้เป็นอย่างมาก ทำให้สามารถเห็นถึงร่องรอยการฝึกฝนแบบทหารออกมาจากตัวเธอ และแม้ตัวของ Anby นั้นจะไม่ค่อยพูดถึงอดีตของตัวเองมากสักเท่าไหร่ และข้อมูลของตัวเธอในตอนนี้นั้นยังมีอยู่น้อยมากๆ แต่ก็พอจะคาดเดาได้ว่าในอดีตนั้น Anby น่าจะเคยเกี่ยวข้องกับ Soldier สิบเอ็ด ซึ่งเป็นสมาชิกของกองป้องกันนิวเอริดู เนื่องจากตัวเกมได้มีการแอบบอกใบ้หลายๆอย่างไว้ ทั้งใบหน้าของตัวละคร Anby กับ Soldier สิบเอ็ด ที่มีสีผมและอาวุธเหมือนกัน และยังมีคำพูดของตัว Anby เอง ใน quest ความสัมพันธ์ของ Anby scene ที่สาม ซึ่ง quest นี้จะเกี่ยวข้องกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะขโมยวิดีโอในร้าน Random Play ของสองพี่น้องเฟทอน แต่ Anby นั้นก็เข้ามาจับเด็กผู้หญิงคนนั้นไว้ได้ โดยเด็กผู้หญิงคนนั้นขอให้ Anby กับเฟทอนไม่พาตัวเธอไปส่งให้กับกองรักษาความมั่นคง ซึ่ง Anby ก็ไม่คิดจะทำแบบนั้นอยู่แล้ว เนื่องจากเธอคิดว่าคนที่ชอบในการดูหนังนั้นไม่มีทางเป็นคนไม่ดีอยู่แล้ว แต่ Anby ก็ไม่คิดจะปล่อยเด็กผู้หญิงคนนั้นไปเฉยๆ โดย Anby ก็จ่ายค่าเช่าวิดีโอม้วนนั้นให้กับเด็กผู้หญิง แต่เธอก็ลงโทษเด็กผู้หญิงคนนั้น ด้วยการให้เขียนข้อความสำนึกผิดมา หนึ่งพัน ตัวอักษร และให้นำมาให้เธอกับเฟทอนอ่าน เมื่อได้ยินแบบนั้น เฟทอนจึงบอกกับ Anby ว่า ตัวของ Anby นั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นครูฝึก Anby จึงบอกกับเฟทอนไปว่า ตัวของเธอนั้นเคยทำเรื่องแนวนี้มาก่อน ทำให้จากคำพูดนี้ เราก็ได้รู้ว่าตัวของเธอน่าจะเคยเป็นทหาร หรือไม่ก็คนของกองกำลังป้องกันตัวเองมาก่อน และนอกจากนี้การที่เธอมีหน้าตาเหมือนกับ Soldier สิบเอ็ด ทำให้มีทฤษฎีออกมาว่า เธออาจจะเป็นฝาแฝดกัน หรือพวกเธออาจจะมีต้นกำเนิดมาจากโคลนนิ่ง จากตัวพวกเธอคนใดคนหนึ่ง หรือพวกเธออาจจะเป็นร่างโคลนทั้งคู่เลยก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน แต่ในตอนนี้นั้นทางตัวเกมยังไม่มีการเฉลยอะไรออกมาในเรื่องนี้ให้กับพวกเรารู้ ข้อมูลน่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับตัว Anby ข้อที่หนึ่ง อาหารที่ Anby ชอบมากที่สุดคือแฮมเบอร์เกอร์ และแม้ว่าเธอจะกินอะไรที่อร่อยมากๆ แต่เธอก็ยังคิดว่าแฮมเบอร์เกอร์อร่อยที่สุดอยู่ดี โดยจาก quest ความสัมพันธ์ของเธอที่ร้านของ General Shop เธอบอกกับเฟทอนว่า แม้ว่าบะหมี่ของร้านนี้จะอร่อยมากๆ แต่ก็ยังอร่อยน้อยกว่าแฮมเบอร์เกอร์อยู่นิดนึง ข้อที่สอง Anby เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมามากนัก และเป็นคนที่ดูสุขุมเยือกเย็นอยู่ตลอดเวลา แต่จาก quest ความสัมพันธ์ของตัวเธอในสกรีนที่สอง ที่เฟทอนกับ Anby นั้นได้มานั่งดูหนังด้วยกันที่ร้าน Random Play โดยหนังที่ทั้งสองคนดูนั่นก็คือ The Heartbeat จะเห็นได้ว่าตัวของ Anby นั้นซึ้งไปกับหนังเรื่องนี้มากๆ และถึงขั้นร้องไห้ออกมา และเธอยังบอกว่าเธอจะแสดงอารมณ์แบบนี้ออกมาเฉพาะเวลาที่เธอดูหนังอยู่เท่านั้น โดยหนังเรื่อง The Heartbeat ที่ Anby กับเฟทอนดูนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเด็กคนหนึ่งที่มีโรคหัวใจพิการมาตั้งแต่กำเนิด และได้ตกลงไปใน Hollow โดยแม่ของเด็กคนนั้นไม่สนใจการต้านทานของนักสำรวจ Hollow และเธอก็เข้าไปใน Hollow เพื่อหวังว่าจะช่วยลูกตัวเองออกมา โดยเบาะแสเดียวที่แม่ของเขามีนั่นก็คือแอปมือถือ ที่ติดตามสถานะของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจของลูก และติดตามการเต้นของหัวใจทุกครั้งเพื่อตามหาพิกัดตำแหน่งของลูกของเธอ ข้อที่ สาม แม้กลุ่ม Cunning Hares ของพวกเธอนั้น จะมีหนี้สินอยู่ค่อนข้างเยอะ และรายได้นั้นติดตัวแดงเกือบจะทุกเดือน แต่ตัวของ Anby นั้นก็ได้ค่าจ้างจากนิโคลค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียว โดยเธอบอกว่านิโคลนั้นใส่ใจในเรื่องนี้เอามากๆ ข้อที่ สี่ ตัวของ Anby นั้นชอบฟังเพลง และจะชอบเพลงที่มีดนตรีเบาๆเป็นพิเศษ ข้อที่ ห้า ความเชื่อแปลกๆของ Anby ตัวของ Anby นั้นขาดความรู้ทั่วไปอยู่ค่อนข้างมาก และตัวเธอนั้นยังชอบดูหนัง จนทำให้เธอคิดไปว่า เรื่องที่เกิดขึ้นในหนังนั้นจะเป็นเรื่องจริง จากคำพูดของเธอในตอนที่มาดูหนังด้วยกันกับเฟทอนที่ร้าน จาก quest ความเชื่อใจของเธอ และเธอยังเชื่อว่าคนโง่มักจะดวงดี เธอจึงอยากให้บิลลี่ช่วยสุ่มกาชาให้ ข้อที่ หก Anby นั้นเป็นเพียงคนเดียวที่เป็นห่วงเรื่องการเงินของกลุ่ม Cunning Hares และข้อสุดท้ายข้อที่ เจ็ด Anby นั้นรักในกลุ่ม Cunning Hares มากๆ จาก quest ความสัมพันธ์ของตัว Anby ในสกรีนที่ สี่ จะเห็นว่า Anby นั้นเข้าไปรับงานใน Hollow ด้วย ไอ ดี Interknot สำรอง โดยค่าจ้างของงานนั้นๆของเธอ คือให้พวกผู้ว่าจ้างเข้าไปรีวิวแง่บวกให้กับกลุ่ม Cunning Hares ใน Interknot โดยเรื่องนี้นั้น Anby ปิดเป็นความลับกับพวกนิโคล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Profile ตัวละคร Anby โดยตัวละคร Anby นั้นเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเกมในเวลานี้แล้วนะครับ เลยอยากจะทำคลิปนี้ออกมา แต่หากข้อมูลผิดพลาดหรือขาดตกข้อมูลในส่วนไหนไป ต้องขออภัยผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม